ขบุญเมื่อวานนี่นะไท้ยนเงินพิเถียงกันเรื่องใดก็เอ้ามึงคือหูบ้ฮู้ได้จังได้เสียงดังโบ๊ก๊อกวักได้ยินเทียนเงินกูพูดน่ะบอกว่ากระเทศเอ้ยบ๊แม่นกูตั้งโลกเลยต้องพูดอีดีไท้ยนเงินมึงนี่นะพิเถียงกันตลอดกูพูดเซลเซียวก็มาที่เงินมึงเพิจิกันเออมาอัเงินใดก็มาที่ทางเงินมึงเถียงกันตลอดเกือบทุกมื่อเถียงกันยังยิ่งยังยิงอยู่ปานมองขวบยันกินมังไหยบางทีดึกดึกดินหนึ่งโมงสองโมงก็ยังพิจเถียงกันอยู่สูบบุหรี่เทียนอื่น มีอย่างเขาก็ค่อยว่าค่อยจะเอาก็คือในเงินเหมือนม่อย่างกัอเอออีกอยู่แต่อย่างน้องข้างเขาก็ไปเล่นรอบไปเล่นนานนั่นเขาก็จะจมพวนละบ่เป็นไดก็เป็นแน่นี่ใส่ในเงินเหมือนขนาดแล้วแกงใจในเงินอื่นแนู่มึงก็ให้กูโพดหลายกูว่าความจริงนะลองฟังกูฟังดูเมื่อวานในไทยเงินสวนเถียงกันเรื่องไดเออไอ้กูละมักเล่าขาวพ่อกูละมักเล่าบอกยาเมื่อวานนี้พ่อกูไปซื้อเล่าขาวมาเอาไปบองยาเบิ้ด รตุกนี่ไอ้กุซ้ำเอาไปเอามาเขาก็ไเลยเที่ยงกันซ<ะ>ันนี่ก็เที่ยงกันจะไม่ซาดฉันเนะอะ